รายงานสรุปผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน PA สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ปีงบประมาณ พุทธศักราช 2565 ระหว่างวันที่ 1 เดือนตุลาคม พุทธศักราช 2564 ถึงวันที่ 30 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2565 ผู้จัดทำข้อตกลง ชื่อนายสนิทอาสาธง ตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดหนองบัวลำภู วิทยาฐานะเชี่ยวชาญ สังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย จังหวัดหนองบัวลำภู รับเงินเดือนในอันดับพศ 4 อัตราเงินเดือน 47,130 บาท สถานศึกษาที่จัดการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย มีการจัดการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน และการจัดการศึกษาต่อเนื่อง ข้าพเจ้าขอแสดงเจตจำนงในการทำข้อตกลงในการพัฒนางาน ตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัด วิทยาฐานะผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดชำนาญการพิเศษ กับเลขาธิการกศน.ดังนี้ ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง 1. ข้าพเจ้าจะปฏิบัติงานตามภาระงานการบริหาร และการจัดการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดหนองบัวลำภู 2. ข้าพเจ้าจะปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง และมีผลการปฏิบัติงานดังนี้ ลักษณะงานที่ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ 1 ด้านการบริหารและความเป็นผู้นำการพัฒนาการศึกษา งานที่ดำเนินการพัฒนาตามข้อตกลง 1.1 พัฒนาแนวทางการประเมินความสำเร็จของผลการดำเนินงานโครงการตามแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2565 จำนวน 12 โครงการ ซึ่งประกอบด้วย วิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ ปัจจัยหลักแห่งความสำเร็จ มาตรฐานและตัวชี้วัด และเกณฑ์การประเมิน โครงการที่ให้สถานศึกษาในสังกัดใช้เป็นแนวทางในการดำเนินงาน เพื่อให้บรรลุตามนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานกศน.อันจะส่งผลต่อคุณภาพของผู้เรียน ผู้รับบริการ และประชาชน งานที่ดำเนินการพัฒนาตามข้อตกลง 1.2 พัฒนาแนวทางการนิเทศการศึกษา เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาในหน่วยงานการศึกษา ผลลัพธ์ต่อผู้เรียน ผู้รับบริการ และประชาชน ได้รับการศึกษาบริการอย่างมีคุณภาพ ผลลัพธ์ต่อข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ที่รับผิดชอบงานนิเทศการศึกษา มีความรู้ ทักษะ และมีแนวทางการนิเทศการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา ผลลัพธ์ต่อหน่วยงานสถานศึกษา ดำเนินงานการพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาได้อย่างมีคุณภาพ และเป็นรูปธรรม ลักษณะงานที่ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการ และการพัฒนาองค์กร งานที่ดำเนินการพัฒนาตามข้อตกลง 2.1 การพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยจัดทำแอปพลิเคชัน ที่ให้ผู้เรียนสามารถตรวจสอบข้อมูล ผลการเรียน ผลการประเมินคุณธรรม จำนวนชั่วโมงกพช ตารางเรียน ตารางสอบ รวมทั้งสถานะในการเรียน ผลลัพธ์ต่อผู้เรียน สามารถเข้าถึงข้อมูลการศึกษาของตนเองได้อย่างสะดวก ได้รับการพัฒนาเต็มตามศักยภาพ รวมทั้งได้รับการช่วยเหลืออย่างเป็นระบบ ผลลัพธ์ต่อข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สามารถนำระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ผ่านแอปพลิเคชัน ไปใช้ได้อย่างมีคุณภาพ ผลลัพธ์ต่อหน่วยงานสถานศึกษา มีระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนที่สะดวก ทันสมัย ไว้รองรับการบริการ งานที่ดำเนินการพัฒนาตามข้อตกลง 2.2 การกำหนดแนวทาง การประเมินประสิทธิภาพ และประสิทธิผล ในการปฏิบัติงานของบุคลากรทุกระดับ ทุกประเภท โดยได้กำหนดตัวชี้วัดเพื่อเป็นแนวทางการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล ในการปฏิบัติงาน งานการดำเนินการขับเคลื่อนการดำเนินงานตามนโยบาย งานการดำเนินการขับเคลื่อนการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน การดำเนินการสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียน และการดำเนินการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ NNET งานการดำเนินการขับเคลื่อนตามบทบาทหน้าที่และความรับผิดชอบ สู่การปฏิบัติให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลสูงสุด อย่างเป็นรูปธรรมให้แก่ผู้เรียนผู้รับบริการ ลักษณะงานที่ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม งานที่ดำเนินการพัฒนาตามข้อตกลง 3.1 พัฒนาเพื่อขยายผลนวัตกรรมทางการศึกษา พัฒนาให้เกิดการเปลี่ยนแปลง โดยการรวบรวม พัฒนาหลักสูตร ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน 1 ตำบล 1 อาชีพ รวม 59 อาชีพเด็ด สำนักงานกศน.จังหวัดหนองบัวลำภู จัดทำอยู่ในรูปแบบสื่อดิจิทัล และเผยแพร่ตามช่องทางที่หลากหลาย งานที่ดำเนินการพัฒนาตามข้อตกลง 3.2 กำหนดนโยบายพัฒนาให้เกิดการเปลี่ยนแปลง โดยจัดให้มีบทเรียนออนไลน์ กศน.หนองบัวลำภู LOLC ลำพู Online Learning Center เพื่อพัฒนาบทเรียนออนไลน์สำหรับการจัดการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผลลัพธ์ต่อผู้เรียน การศึกษานอกระบบขั้นพื้นฐาน มีความรู้ความเข้าใจ และใช้บทเรียนออนไลน์ ในการเรียนรู้และมีความพึงพอใจต่อคุณภาพ การจัดการเรียนการสอน ผ่านบทเรียนออนไลน์ ส่งผลให้มีคุณภาพมากขึ้น ผลลัพธ์ต่อข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา สามารถนำบทเรียนออนไลน์ ไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีคุณภาพ ผลลัพธ์ต่อสถานศึกษา มีการส่งเสริมการจัดการศึกษานอกระบบ การศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้วยบทเรียนออนไลน์ ส่งผลให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น ลักษณะงานที่ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ 4 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย งานที่ดำเนินการพัฒนาตามข้อตกลง 4.1 การสร้างและพัฒนาความร่วมมือกับผู้เกี่ยวข้อง ปรับเปลี่ยนวิธีการสร้างและพัฒนาระบบความร่วมมือในการพัฒนาคุณภาพ ทางการศึกษาของผู้เรียน โดยจัดทำสร้างเครือข่าย ประชุมหารือ เชิดชูเกียรติเครือข่ายอย่างต่อเนื่อง ผลลัพธ์ต่อผู้เรียนได้เรียนรู้ และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามเป้าหมาย ผลลัพธ์ต่อครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความพึงพอใจในการทำงานร่วมกับเครือข่าย ผลลัพธ์ต่อสถานศึกษาและหน่วยงาน ได้รับความชื่นชมและความร่วมมือจากเครือข่าย งานที่ดำเนินการพัฒนาตามข้อตกลง 4.2 การจัดระบบการบริการในหน่วยงาน คิดค้นและปรับเปลี่ยนวิธีการสร้าง และประสานงานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษาและชุมชน ผลลัพธ์ต่อผู้เรียนได้เรียนรู้และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามเป้าหมาย ผลลัพธ์ต่อครูและบุคลากร มีความพึงพอใจในการมีส่วนร่วมกับชุมชน และเครือข่าย ในการให้บริการการเรียนรู้แก่ผู้เรียนและชุมชน ผลลัพธ์ต่อสถานศึกษาและหน่วยงาน ได้รับความร่วมมือในการจัด และการให้บริการการเรียนรู้แก่ผู้เรียนและชุมชน ลักษณะงานที่ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ 5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ งานที่ดำเนินการพัฒนาตามข้อตกลง 5.1 การพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ปรับเปลี่ยนวิธีการพัฒนาตนเอง โดยจัดทำ IDP ที่สอดคล้องกับภาระหน้าที่ และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ผลลัพธ์ต่อผู้เรียน มีความพึงพอใจในการจัดการเรียนรู้ ผลลัพธ์ต่อครูและบุคลากร มีแบบอย่างในการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบ ผลลัพธ์ต่อสถานศึกษาและหน่วยงาน เป็นต้นแบบและผู้นำในการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบ งานที่ดำเนินการพัฒนาตามข้อตกลง 5.2 การมีส่วนร่วมและเป็นผู้นำการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ นำความรู้และทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง จากขั้นตอน IDP มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้และปรับเปลี่ยนกระบวนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ให้เป็นส่วนหนึ่งของการทำงานและการพัฒนาตนเอง ผลลัพธ์ต่อผู้เรียน มีความพึงพอใจในการได้เรียนรู้และการจัดการ ผลลัพธ์ต่อครูและบุคลากร ได้รับการดูแลช่วยเหลือในการพัฒนาตนเอง ผลลัพธ์ต่อสถานศึกษาและหน่วยงาน เป็นต้นแบบและแบบอย่างในการพัฒนาตนเองเพื่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษา งานที่ดำเนินการพัฒนาตามข้อตกลง 5.3 การนำความรู้ความสามารถและทักษะมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการศึกษา นำความรู้จากการทำ IDP และ PLC มาใช้ในการพัฒนาบริหารจัดการ กศน. โดยลงมือทำและติดตามประเมินผล รายงานและปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง ผลลัพธ์ต่อผู้เรียน มีความพึงพอใจในการได้เรียนรู้และการจัดการ ผลลัพธ์ต่อครูและบุคลากร ได้รับการดูแลช่วยเหลือในการพัฒนาตนเอง ผลลัพธ์ต่อสถานศึกษาและหน่วยงาน เป็นต้นแบบและแบบอย่างในการพัฒนาตนเอง เพื่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษา